สวัสดีครับสำหรับวันนี้ทางสวนธนพัฒน์นะครับพาเพื่อนๆมาชมต้นมัลเบอรี่ ชุดนี้เป็นมัลเบอรี่ดำออสตุรกีนะครับหรือว่าหม่อนดำออสตุรกี ชุดนี้จำนวน 10 ต้นนะครับกำลังจะทำการแพ็คจัดส่งไปที่อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 091 051 5839 เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ได้นะครับนำเบอร์โทร ไปค้นหาในช่องเพิ่มเพื่อนนะครับโดยใช้เบอร์โทรก็จะเจอชื่อสวนธนพัฒน์สกลนคร